Isuzu D-Max GT ปี 2026 เป็นรถกระบะที่ให้ความรู้สึกเหมือนเพื่อนคู่ใจที่ไว้ใจได้ตั้งแต่แรกเห็น มันไม่ได้พยายามอวดความดุดันเกินจำเป็น แต่เลือกสื่อสารความแข็งแกร่งออกมาแบบสุขุม ดูดีและเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเหมือนคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะ ยิ่งมองยิ่งรู้สึกมั่นใจเส้นสายรอบคันดูเรียบแต่มีพลัง ตัวรถดูแน่นหนักแน่นและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะจอดอยู่ในเมืองหรือขับออกนอกเส้นทางก็ยังดูเหมาะสมไปหมด ด้านหน้าของ D-Max GT 2026 ให้ความรู้สึกเท่แบบไม่ต้องพยายามมาก กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย ผสานกับไฟหน้าเลดที่คมและชัดทำให้หน้ารถดูฉลาดและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงหน้ามีมิติดูมีพลังแต่ไม่ดุดันจนเกินไปทุกอย่างถูกออกแบบมาอย่างลงตัว เหมือนผ่านการคิดมาแล้วว่าคนใช้จริงต้องการอะไร ทั้งเรื่องความสวยงามและการใช้งานในชีวิตประจำวัน มองจากด้านข้างจะเห็นความสมดุลของตัวรถได้ชัดเจน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมบุคลิกสปอร์ตให้รุ่น GT ดูโดดเด่นขึ้นบันไดข้างออกแบบมาให้ใช้งานง่าย แต่ก็กลมกลืนกับตัวรถเส้นสายตามแนวประตูช่วยให้รถดูยาวและปราดเปรียวขึ้น ส่วนซุ้มล้อที่ดูแข็งแรงก็เหมือนบอกกลายๆว่ารถคันนี้พร้อมลุยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวด้านท้ายรถดูเรียบแต่แน่นฝาท้ายดูแข็งแรงไฟท้ายออกแบบให้ทันสมัยมองแล้วรู้สึกถึงคุณภาพ หัวใจของ Isuzu D-Max GT 2026 ยังคงเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนและแรงบิดดี แต่ในรุ่นนี้จะให้ความรู้สึกเนียนและฉลาดขึ้นกว่าเดิม การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีขับในเมืองก็ไม่กระชากขับทางไกลก็สบายเวลาเร่งแซงหรือบรรทุกของหนักรถก็ยังไปได้เรื่อยๆแบบไม่ต้องฝืนเครื่องยนต์ให้กำลังแบบต่อเนื่อง ไม่ได้แรงแบบหวือหวาแต่เป็นแรงที่ใช้งานจริงได้ทุกวัน ระบบเกียร์ใน D-Max GT รุ่นใหม่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลขึ้น การเปลี่ยนเกียร์ทำได้ลื่นไม่สะดุดทำให้การขับขี่โดยรวมดูผ่อนคลายขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับทางไกลรอบเครื่องไม่สูงเสียงเครื่องเข้าห้องโดยสารน้อยลง ทำให้บรรยากาศในรถเงียบและสบายมากขึ้น เวลาขับลุยทางขรุขระหรือเส้นทางยากๆก็สามารถควบคุมรถได้ง่ายเกียร์ช่วยให้การส่งกำลังทำได้แม่นยำ ไม่ต้องคอยกังวลตลอดเวลา ช่วงล่างของ D-Max GT 2026 ถูกปรับมาให้ขับสบายขึ้นอย่างรู้สึกได้ชัด เจอถนนไม่เรียบรถก็ยังนิ่งไม่เด้งหรือกระด้างเกินไปขับในเมืองก็รู้สึกคล่องตัวขับทางไกลก็มั่นคงพวงมาลัยให้ความรู้สึกดีควบคุมง่ายไม่หนักหรือเบาเกินไปทำให้การขับรถคันนี้ไม่เหนื่อย แม้ต้องขับนานๆก็ยังรู้สึกสบาย ภายในห้องโดยสารคืออีกจุดที่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงชัดเจน D-Max GT 2026 ดูพรีเมียมขึ้นตั้งแต่ก้าวเข้าไปนั่ง วัสดุภายในให้สัมผัสดีดูแข็งแรงแต่ไม่กระด้างดีไซน์ภายในดูทันสมัยแต่ยังคงความเรียบง่ายแบบที่ใช้งานจริงได้ทุกวัน เบาะนั่งนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีนั่งนานๆแล้วไม่เมื่อยตำแหน่งการนั่งสูงทำให้มองถนนได้ชัดรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่ขับ แผงหน้าปัดและหน้าจอกลางออกแบบมาให้ใช้งานง่าย หน้าจอขนาดใหญ่แสดงผลชัดรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นมาก ระบบต่างๆ ตอบสนองเร็วไม่ซับซ้อนคนที่ไม่ถนัดเทคโนโลยีก็ใช้งานได้สบาย มาตรวัดดิจิทัลให้ข้อมูลครบ จะดูความเร็วอัตราสิ้นเปลือง หรือข้อมูลการขับขี่ก็เลือกได้ตามใจ เรื่องความสบาย Isuzu ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ได้ดีระบบปรับอากาศทำงานเงียบห้องโดยสารเก็บเสียงดีทำให้บรรยากาศภายในรถผ่อนคลายช่องเก็บของมีให้ใช้งานหอลายจุด วางของได้เป็นระเบียบไม่อึดอัดผู้โดยสารตอนหลังก็นั่งสบายขึ้น มีพื้นที่ขาเหลือพอสมควรเหมาะกับการเดินทางเป็นครอบครัวหรือออกทริปกับเพื่อนๆ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย D-Max GT 2026 ให้มาครบแบบไม่ต้องคิดมากระบบช่วยขับต่างๆทำงานอย่างเป็นธรรมชาติไม่รบกวนการขับแต่ช่วยให้รู้สึกอุ่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่รถเยอะ หรือทางไกลยาวๆระบบช่วยเหล่านี้ทำให้การเดินทางปลอดภัยและสบายขึ้น อีกทั้งยังมีโหมดช่วยขับสำหรับทางลุยทำให้การขับบนเส้นทางยากๆเป็นเรื่องง่ายขึ้น ถึงจะดูหรูและสบายขึ้นแต่ D-Max GT 2026 ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นรถกระบะตัวจริง โครงสร้างรถแข็งแรงพร้อมบรรทุกและลากจูงได้ตามสไตล์ D-Max ใครที่ต้องใช้รถทำงานก็ยังมั่นใจได้เต็มที่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้ผ่านเส้นทางลำบากได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นดินโคลนหรือทางลูกรังรถก็ยังไปต่อได้แบบไม่งอแง อีกจุดที่น่าประทับใจคือเรื่องความประหยัด เครื่องยนต์รุ่นใหม่ถูกปรับให้กินน้ำมันน้อยลง โดยเฉพาะการขับทางไกล ทำให้ค่าใช้จ่ายระยะยาวลดลงเหมาะกับคนที่ใช้รถบ่อยหรือเดินทางไกลเป็นประจำ แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอีกด้วย สุดท้ายแล้ว Isuzu D-Max GT 2026 คือรถกระบะที่ให้ความรู้สึกครบและลงตัว มันไม่ได้พยายามเปลี่ยนตัวเองจนเสียเอกลักษณ์ แต่เลือกพัฒนาในจุดที่สำคัญจริงๆทำให้รถคันนี้ขับสบายขึ้นดูดีขึ้น และใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะใช้ทำงานใช้เดินทาง หรือใช้พักผ่อนในวันหยุดมันก็พร้อมอยู่ข้างคุณเสมอแบบที่ไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น แค่ขับแล้วคุณจะรู้สึกได้เองว่ามันเป็นรถที่คิดมาเพื่อคนใช้จริงๆ